จะบอกว่าคือสมัยแม่ลิเกคณะหนึ่งอะหาอยู่ที่ประมาณคืน10,000 กว่าบาท 17,000 18,000แต่ยุคนี้พศนี้โน่เท่าไหร่ตอนนี้หาลิเกกัน
ตอนนี้คณะโน่อยู่100,000
เอางี้ดีกว่านะคะส้มจะลงรอบเดียว ถ้าใครจะให้ยกมือเลยบริการถึงที่โอเคป่ะ คือส้มเกิดขึ้นมาได้เนี่ยแล้วมีอาชีพติดตัวหนึ่งในอาชีพที่เลี้ยงดูมาได้นะคะก็อาชีพลิเกนี่เลยค่ะ มาค่ะทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวงานวัดค่ะหนึ่งในงานวัดที่ขาดไม่ได้คือลิเกวันนี้จะมาเล่นลิเกแต่จะบอกว่าลิเกเนี้ยเป็นลิเกที่แบบว่ากำลังมาแรงในขณะนี้เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเป็นพระเอกที่หล่อทั้งสองคนก็เป็นพี่น้องกันมีชื่อแนทกับชื่อโน่นะคะชื่อลิเกคณะคือเทพบุตรสุดที่รักหรือว่าสองเทพบุตรสุดที่รักบรรยากาศใน ด้านหลังเวทีลิเกนี่ค่ะบรรยากาศก็คือสาวๆนางเอกก็จะเริ่มแต่งหน้ากันแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยโป๊ะสวัสดีครับ นี่คือพระเอกที่เราพูดถึงเอาแนะนำตัวก่อนแนะนำตัว
สวัสดีครับนีโน่สุดที่รักครับผม
โอ้แนทนี่เป็นน้อง
แน็กเป็นน้องชาย
แนทเป็นน้องนะคะ
แล้วก็มีพี่ใหญ่คนหนึ่ง
อ่ะ
ไอเหยิน
เหยินอ๋อเหยินเหยินนี่คือนาย comedy คือต้องบอกว่าโน่เนี่ยได้เจอกันกับพี่ส้มเนี่ยที่เล่นละครนะเราเคยเล่นละครเป็นผัวเมียกันนะ
เล่นละคร เป็นผัวเมียกัน
<laughs> ในละคร
แต่เรื่องจริงก็เป็นพี่น้องกัน
เราเป็นพี่น้องกันละครช่องสามนี่วันนี้จะมาขอเล่นลิเกด้วย
น่ารักมาก จัดไปเลยเลือดลิเกเหมือนกันก็ต้องเล่นลิเกกับน้องสิ
แต่ว่าพี่ไม่มีอะไรมาเลยนะ
ขโมยได้พี่ส้มหยิบของใครได้หมดเลย ครอบครัวเดียวกันน้องๆ
เนี่ยเจ้าของเขาพูดเองนะเราลุยได้เลยวันนี้จะเล่นเรื่องอะไรอ่ะคือต้องบอกว่าเหมือนลิเกใหม่นะเพราะเรายังไม่รู้ว่าจะเล่นเรื่องอะไร
ของก็มัน วิเชียรรัตน์
วิเชียรรัก
พี่ส้มน่าจะเล่นเคยเล่นอยู่แล้วล่ะเพราะว่า
เฮ้ย พี่จะเป็นนางเอกใช่ป่ะ
น่าจะเป็นแบบว่านางป้าอะไรเงี้ยมาว่าได้เพราะว่าแบบยังขาดบทนี้อยู่
ไม่เอาอ่ะอยากได้เป็นแบบว่านางยั่วไปยั่วพระเอกอะไรเงี้ย
ได้
ได้ใช่ป่ะ
ได้
อยากเล่นแบบนั้น <laughs> เดี๋ยวลองลุ้นกันดูเดี๋ยวกันโนไปแต่งหน้าแล้วเนี่ยจะไม่มา
ไปถ่ายรายการกันครับพี่
อ๋อ
งานก็ชุกงานก็ชุก
งานเขาชุกงานเขาดีเห็นเล่นหนังด้วย
ภาพยนตร์ครับ
เฮ้ยเรื่องอะไร
ก็ตอนนี้ที่กำลังฉายอยู่ก็มีเรื่องอีหล่าเอ๋ย
อีหลาเอ้ย
เป็นหนังอีสานภาคอีสานตอนนี้ก็คนอีสานดูเยอะมากครับ
อีสาน เย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสีดาตำนานรักลงคู่ตอนนี้ก็ฉายอยู่เหมือนกัน
้ อ๋อ
ที่โรงภาพยนตร์
ของพี่เอกชัยเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ดูกันแล้วนะคะถ้าใครที่ยังไม่ไปดูรีบไปดูนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบริเวณวัดแล้วเดี๋ยวกลับมาแต่งหน้า
ใช่ครับ
เสน่ห์ในงานวัดก็คืออาหารการกินพี่หยกรู้เปล่าว่าแม่เนี่ยโตในงานวัดเลยนะแม่เนี่ยรับจ้างล้างจานทำก๋วยเตี๋ยว
หนูว่าโตอยู่หลังโรงลิเกเหมือนกันเลย
ฮัลโหลลิเก
อันนี้น่ากิน
ฮะ
ยำแหนม
ร้านแหนมแหนมเอาป่ะ
เดินไปสุดแล้วค่อยกลับมาซื้อดีกว่า
โอเคคิวยาวไหมคะ ไม่ยาวเนาะเดี๋ยวมางั้นนะเดี๋ยวมายำแหนมขอยำแหนมหนึ่งสวัสดีค่ะ อีกหนึ่งอย่าง กระดูกไก่ย่างไม้ใหญ่มากนะ10 บาทเองเขามีส้มตำด้วย อันนี้เป็นหอยทอด สวัสดีค่ะ ไส้กรอก
หอยทอดอะมีเยอะเนาะเวลามีงานวัดอะ
หอย ทอดมีคนเยอะค่ะได้ค่ะอุ้ยอันนี้น่ากินมากอ่ะสาคูมากอ่ะพี่ขายกล่องเท่าไหร่คะ20 บาทกินไหมลูกกินไหม
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะ
หนูถ่ายให้ค่ะ
เดี๋ยวมองกล้องนะ
หนึ่งสองสาม เอากล้องหน่อย
งานเขามีกี่วันคะเนี่ย
ค่ะมีคืนนี้คืนสุดท้ายค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะของโปรด
ยังไม่ซื้อ
ของโปรดขนมเบื้อง
ของโปรดเลย
โอ้โห
อุ้ยอันนี้ไม่ค่อยเห็นนานมากแล้วว่าลูกชิ้นแบบเนี้ยเมื่อก่อนชอบกินมากตอนเด็กอะ
รู้ไหมว่าเนี่ย7 ไม้เท่าไหร่รู้ป่ะ
20 บาทอะ
20 บาท ไม้ละ3 บาทเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าหอยทอด ได้แล้วซอส ของแม่จะหนักถั่วงอกหนักผักแต่ลูกไม่กินผักไม่รู้เลี้ยงลูกไงไม่กินผักนี่ตัวเล็กนี่ไม่กินเลย
กินได้อย่างเงี้ยกินได้แต่ถั่วงอกอะไม่กินเหม็นมาก
แม่ชอบจะบอกอะไรให้เพดานยังพองเลย
เล่าให้ทุกคนฟังว่าทำไมถึงพอง
ไปกินเย็นตาโฟมาเย็นตาโฟหม้อไฟแล้วมันจะมีเลือดใช่ไหมเย็นตาโฟมีเลือดแต่แล้วว่าเลือดมันก็อมความร้อนด้วยความที่เป็นคนชอบกินของร้อนแล้วตักมาก็ตักเลือดใส่ปากเลยพอเลือดใส่ปากปุ๊บไอตัวก้อนเลือดไปแตะที่เพดานคนขายก็ขายไม่ได้คนเยอะไงกิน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 ไปเพดานพองแล้วเนื้อหลุดออกมาเลยอะ4 วันแล้วยังไม่หายเลย
สยองนี่แหละก็ไม่มีอะไรมากก็มากินข้าวเดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปแต่งหน้า แบบ ลิเก
ลิเก
ปกติแต่งหน้าปกติกับแต่งหน้าลิเกไม่เหมือนกันนะ
อันนี้เป็นอาชีพเก่าของส้มนะถ้าเวลามีคอนเสิร์ตแม่จะไปขายป๊อปคอร์นหรือว่าข้าวโพดคั่วแต่วันนี้มันแบบ original เนาะแบบบ้านๆอะมันได้บรรยากาศแบบของต่างจังหวัดอะแล้วดูสิพอเขย่าได้พอมันแตกปุ๊บเขาก็ไปใส่ในนี้เห็นป่ะแล้วนี่ก็คือฝาชีอะมันใช้เวลานานไหมอะต่อครั้งเนี่ย
ถ้าเราคั่วพี่เราคั่วช้าๆมันจะไวแตกไวแรกๆนะแต่พอมันแตกไปแล้วเราจะไว
อ๋อ
คั่วไวอ่ะ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีต่ออัน
ถ้าผมคั่วไม่เกิน5
5 นาที
เขาให้ทำช้าๆก่อนตอนแรกอะถ้าแม่ทำไม่น่าจะได้ขายอะ
เฮ้ยมันเริ่มแตกแล้วพี่โอก
เออเนี่ยอย่างเงี้ยแรงๆได้เลยครับ
แรงได้เลยแรงได้เลย เร็วเลยเหรอเฮ้ย คือตอนแรกๆต้องช้าๆแล้วตอนหลังแบบให้เร็วๆ อันนี้เดี๋ยวคั่วเสร็จเดี๋ยวไปแต่งหน้ามัน
ไม่แล้วเรามาเล่นของเขาเราอุดหนุนเขาปะเนี่ย
อุดหนุนดิเดี๋ยวช่วยดิช่วยเขาด้วยนะเป็ดซื้อแล้ว แต่งหน้าจ้ะอันดับแรกแต่งหน้าที่ขาดไม่ได้คือกระจกแต่ว่าเราเป็นลิเกใหม่ไง <laughs> ใครมีกระจกบ้าง ใครมีกระจกโน่เดี๋ยวแม่โน่เดี๋ยวโน่แต่งเราไม่เป็นไร ใครมีกระจกเหลือสักบานไหมลูกนางเอกมี แล้วหนูเสร็จแล้วเหรอ มีกระจกแล้วไม่มีที่ตั้งอ่ะน้องพี่ขอยืมกระถางนี่ได้ป่ะเนี่ยที่วางหัวมอนใช่ป่ะ
ภาระล้วนๆเลยเราอ่ะ
อะไรเราเป็นลิเกใหม่ ถูกป่ะ ไอเนี่ย ยืมมาจากนี่เป็นตัวอะไรคนเนี้ย
เป็นโกงเป็นโกง
ไอถังนี่นะเรายืมมาจากตัวโกง กระจกเรายืมมาจากนางเอกเครื่องแต่งหน้าเราอยู่ใกล้ๆพระเอก
นั่งใกล้ๆกัน
<laughs>
แต่งหน้าลิเกกับแต่งหน้าปกติต่างกันยังไง
แต่งหน้าลิเกแต่งหน้าปกติแตกต่างกันโดยอย่างสิ้นเชิงอันดับแรกคือถ้าเป็นลิเกเนี่ยเอาแบบลิเกแบบเต็ม steam เลยนะเดี๋ยวนี้เขายังใช้ครีมกวนอิมอะไรอยู่ไหม
ไม่ใช้แล้ว <laughs> รุ่นโนยังไม่ทันเลย
นี่คือลิเกสมัยใหม่คือโน่เป็นพระเอกลิเกสมัยใหม่อย่างแม่หัดลิเกมาโหตั้งแต่แบบไม่ ประมาณสัก14 12 12 13 14 ประมาณ
30 กว่าปีที่แล้วอ่ะทุกคน
โอ้อย่าพูดเยอะดิ ตอนนี้ก็คือเป็นลิเกสมัยใหม่เราก็
เขาก็ใช้รองพื้นปกติเนี่ยแหละ
ใช้รองพื้นปกติแต่งหน้าลิเกก็คือก็แต่งเหมือนเราแต่งเที่ยวนี่แหละแต่ว่ามันจะเข้มกว่าทุกอนูทุกอย่างเลย แล้วก็พอลิเกพอแต่งเสร็จแล้วเนี่ย
เขายังเขียนขอบปากกันอยู่ปะ
เขียน
เขียนปะ
ลิเก
เขียนขอบเขียน
สมัยนี้ โนไม่เขียนแต่ว่าคนอื่นก็คือเขียน
โนไม่เขียนใช่ไหมก็มีหลายๆคนยังเขียนอยู่ยังเขียน
อ๋อ
ใช่ครับ
อยู่คือต้องบอกว่าแล้วแต่คนเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเราแต่งนะเมื่อก่อนเราทาขอบปากสีแดงแล้วข้างในสีชมพู
สีชมพูใช่
ใช่
แล้วแต่ละตัวเขาแต่งหน้าต่างกันไหมคะแบบพระเอกนางเอกเอ้ยพระเอกกับตัวโกงอะไรเงี้ยแต่งหน้าจะต่างไม่เหมือนกัน
ไม่ต่าง ใช่
ถ้ายุคนี้พศนี้ ถ้ายุคนี้พศนี้ไม่แตกต่างแต่สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นนางโกงอ่ะจะชัดเจนเลยทำไม
โน่เคยเห็นผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะเวลาคนที่เป็นโกงเขาจะเขียนคิ้วชี้ขึ้นไป
ก็ เขียนใช่แล้วก็จะมียันตรงนี้แล้วก็ขอบปากจะดำๆนั่นคือตัวโกงคือแต่งเสร็จรู้เลยไอ้นี่โกงพระเอกก็คือจะหน้าขาวสวยอะไรเงี้ย
ใช่เขาจะมียันตรงนี้
อันดับแรกคือ หน้าได้แล้วใช่ป่ะลงแป้งลิเกเนี่ยแต่งหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะสังเกตไหมลิเกจะต้องตัวขาวชมพูเลยถูกไหม
พอกด้วยเหรอ
ต้องพอกตัวหมดเลยเขาจะใช้แป้งเมเยอร์ไหมทาตัว
ใช้
เมเยอร์เท่านั้นลิเก
สามีเหรอ
ไม่มีอ่ะ เราตาขอ
เนี่ยพวกนางเอกเขามีกัน
น่าเห็นไหม
เมื่อก่อนนะโนทานะเดี๋ยวนี้โนไม่ทาแล้ว
ขนตาต้องเบอร์ใหญ่นะมีมาเหรอ
ต้องเบอร์ใหญ่ต้องหลายเบอร์เรามีเบอร์เล็กแต่ว่าเราก็ใช้หลายๆเบอร์รวมๆกันทับกัน
มีมาเหรอ
อันนี้ก็คือแต่งหน้าไปก่อน จะบอกว่าคือสมัยแม่ลิเกคณะหนึ่งอะหาอยู่ที่ประมาณคืน10,000 กว่าบาท 17,000 18,000
ตกคนละ100 200อ่ะ
ค่าตัวใช่ค่าตัวแบบเด็กหัดใหม่ก็คือ 20-30 แต่ยุคนี้พศนี้โน่เท่าไหร่ตอนนี้หาลิเกกัน
ตอนนี้คณะโน่อยู่100,000
100,000 บาท
100,000 บาท แต่ว่าถ้าเกิดยิ่งไกลมากเพราะโน่เป็นลิเกในภาคแถบอยุธยา บางที่ก็ยังมีแบบ95,000ก็ยังได้อะไรเงี้ยครับ100,000แต่ถ้าเกิดว่าเราออกไปเริ่มแบบพวกชลบุรีพวกอะไรเงี้ยมันก็เริ่มเป็น120,000 130,000ตามระยะทาง
อยากรู้สมัยก่อนเนี่ยสมัยพี่นะลิเกเนี่ยเขาจ่ายกันนะคือคนละ100แม่เนี่ยทันถึงตอนที่แบบว่าประมาณ500ตอนนี้เขาจ่ายคนละกี่ร้อย
ตอนนี้ของโนอย่างต่ำก็700ถึง1,000นี่คือต่ำมากแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
กลับมาเป็นลิเกดีกว่า แม่กลับไปเป็นลิเก
เอาอย่างแบบว่าอะไรลิเกหัดใหม่อย่างเงี้ยถ้าลิเกหัดใหม่ตอนนี้น้องได้ค่าตัวเท่าไหร่เนาะ
12,000ครับ
ไอ้นาย
สวัสดีครับ
ได้มากกว่ารายการอีกเหรอ
ไม่ถึงหรอกก็แบ่งๆกันไป
แบ่งๆกันไปคุณเล่นเป็นตัวอะไรวันนี้พระเอกจริงหรือพระเอกรอง
เป็นพระโจ๊กครับ
พระโจ๊ก
พระโจ๊ก
ขอโทษนะอยากโดนถีบจังเลย
เรียกมันดูดีไง
เป็นพระโจ๊ก
พระโจ๊ก
วันนี้เป็นลิเกใหม่นะอยากแบบว่าถ้าพี่นายมีอะไรแนะนำน้องได้เลย
โอ้โหถ้าเป็นลิเกเขาจะเรียกแบบลิเกรุ่นนี้ต้องสอนอีกเหรอ โอ้โหวันนี้ผมเล่นเรื่องหัวใจพี่ส้มเลยนะ
จริงเหรอ
เอ้าเรื่องนี้พี่เท่งตอนที่พี่เท่งทำคณะเล่นบ่อยมาก
เล่น
ไอ้หม้ออีเมล
ไอ้หม้ออีเมล
มันเป็นเรื่องแบบชาวบ้านเลย
ถ้าพูดเนี่ยคือพอจะเข้าใจเคยดูมาแล้วไอ้หม้ออีเมลคือไอ้ตัวโจ๊กนี่ต้องสะพายหม้อ
มีหม้อพกติดตัวตลอด
จำได้คือแบบไอ้หม้อนี่ก็คือตัวโจ๊กจะสะพายหม้อ มึงมีอะไรเดือดร้อนมึงเรียกมาได้เลย
แล้วอีกคนสะพายแมวอ่ะ แล้วอีกคนสะพายแมวอ่ะ
นางโจ๊กชื่อแมว
นางโจ๊กที่ไหนสะพายแมว
โจ๊กแมว
อันนี้ลูกสาวพี่ใช่ไหม สะพายแมว โอ้หนูคิดยังไงลูก
เฮ้ย ไอเดียใหม่นะ โจ๊กผู้ชายนี่สะพายหม้อโจ๊กผู้หญิงนี่สะพายแมวชื่ออีแมว
ชื่ออีแมว
เอ้าก็เป็นไปได้ก็ไอหม้อก็อีแมวไงใช่ป่ะล่ะ
กูจะเอาสัตว์มาทารุณกรรมมาดิ
แล้วก็สะพายตุ๊กตาไปก็ได้ไง
อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันหน้าเวทีเริ่มแล้วตอนนี้ ยังไม่รู้จะออกตอนไหนแต่ว่าต้องไปขอยืมชุดก่อนชุดใครที่พี่พอจะใส่ได้บ้าง แนทไปเอานี่แนทนี่คือที่บอกว่าเป็นพระเอกสองพี่น้องไงแนทกับโน่อันนี้คือหนึ่งในพระเอกค่ะ
ไม่รู้ว่าพี่ต้มพูดว่าไงแต่ยาวผมไปเปรียบเทียบกับคนพี่ครับถ้าเกิดตาต่ำก็มองคนพี่ได้เพราะว่าของผมนี่มันเหนือกว่ามันเยอะ ทุกอย่าง แต่นางเอกคณะเรานี่
ตกลงพระเอกหรือโกงโอ้ย สวยมากอะสวยมาก สวยมากแต่ว่าไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปลองดูเดี๋ยวพี่หยกใส่ให้แม่
ไม่น่าจะรู้แล้วว่าเป็นอะไรกัน
เป็นแม่
พระเอกกับนางเอก มีความเหมือนกันมีความเหมือนกัน
คือต้องบอกว่าเวลาลิเกเนี่ยวัฒนธรรมของลิเกเวลาก่อนจะออกเนี่ยเราต้องไหว้ทุกคนเพื่อขอพร คือพี่ส้มไหว้พ่อแก่แค่องค์เดียวเนี่ย นอกนั้นไหว้ใครไม่ได้นะคณะ คือแก่ที่สุดแล้ว
ว่าแม่แก่
เรื่องจริง
ไปตื่นเต้นนะเดี๋ยวแม่จะออกตื่นเต้นอ่ะ
ออก5 ทุ่มอะนะ
ยังหรอกไม่ถึงหรอก ตอนนี้คือประมาณ3 ทุ่มนะ แต่ว่าเขาบอกจะออก5 ทุ่มมาคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนางเอกต้องออกเร็ว
ไม่ใช่เราจะดูอีกทีตอนแม่ขึ้นเวทีเลยดีกว่า
วันนี้ให้เกียรติร่วมแสดงครับ
หนู เลยแล้วลูกเลยแล้วลูก
ไม่ได้เข้าแล้วออกเลย ไม่ได้ออกแล้วเข้าเลย
โอ้โห ลูก พอใส่ชุดใหม่แล้วเป็นอย่างเงี้ย
ตกมาม่าหมดเลย
มานั่งตรงนี้ลูกมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ ขอบคุณนะคะ
ไม่ใช่พี่ โอ้โห ก็ยังไม่ทันร้องเลยพี่ส้ม
ไม่ก็เห็นเขาเหลือบไปทางนี้เขาคิดของกูสิ
พี่ต้องร้องก่อนแล้วเขาจะให้
อ๋อ ร้องก่อนแล้วได้ใช่ไหมคะ10 นิ้วกราบเท้า
เสียงยังอมตะเหมือนเดิม
เสียงดีแบบนี้ตายนางเอกตายแน่ๆเลย เดี๋ยวเอาให้ตายไปข้างนะแม่เนาะ มั่นใจเหลือเกินกูถ้าไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตีแล้วเนี่ย10 นิ้วกราบเท้า น้องสาวไอ้เท่ง ฝากชื่อ ส้มเช้งและสามชา สัดส่วนรูปร่างและสวยอยากดาราแต่งตัวสู้ซาหวานเสียว บอกหุ่นเพรียวลอง นมก็เลิกเผอิญไม่ใช่ชุดเราถ้าชุดเรานมจะใหญ่กว่านี้ ระดับซุปเปอร์ยกโป ส้มยังไม่บอกท่านอย่าบอกว่าปอ รับรองลูกโตไม่เปรี้ยว แต่จับข้างนอกอ้าวจะบอกว่านิ่มอยากให้ลองชิมเนื้อไทย จะพาเป็นสีฉีกดูก็ได้ส้มเช้งก็ไม่ใช่ ส้มเสียว ส้มเช้งรสเด็ดเกรดดีสองกรีบนะแต่มี เม็ดเดียว
ขอเสียงปรบมือกับมือ
เสียดายจริงๆเลยเอางี้ดีกว่านะคะ ส้มจะลงรอบเดียว
อ่ะ
ถ้าใครจะให้ยกมือเลยบริการถึงที่โอเคป่ะ โอเคป่ะ
นะคะ ส้มเช้งบริการถึงที่มีที่ไหน มีที่นี่ค่ะ
รับด้วยสิ โอ้ยกูเอ้ยพรุ่งนี้ไม่ต้องถ่ายรายการแล้ว
ร้องเพลงไปด้วยสิพี่
ร้องเพลงด้วยนั่งร้องเพลง
อ๋อมันจะได้ไม่เงียบมันจะได้ไม่เงียบ
โจทย์หลักสี่
ฮะ
เพลงหนูสวัสดีค่ะตอนฉัน20นิดนิด ใครคิดจีบฉันต้องรอ มีเงินแต่งก็ไม่งอถ้ารูปไม่หล่อ ก็อย่าหวัง
อันนี้เพื่อนพี่ไอ้นาย ชื่อไอ้นาย
เพื่อนเหรอแม่เพื่อนของพี่ชาย
เพื่อนชื่อไอ้นาย
ได้เลยไหมเนี่ยได้เลยไหมตัวเนี้ย
เขามีผัวแล้วหรือเปล่าถามอันนี้ในเรื่องยังไม่มีแต่นอกเรื่องเขามีผัวแล้ว
ไม่มีแล้วรุ่นเนี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรมีแล้วกินอีกได้
เดี๋ยวมาแล้วผมมีอีกเรื่อยๆเนี่ย
เหมือนกินข้าวกินแล้วกินอีกได้
ไม่ถือเหรอ
ไม่ถือ
สบาย
ใช่พระเอกสิ
เอารู้ได้ไง
เห็นแต่งหน้าอยู่หลังเวที ใช่เลยอะต้องพระเอกอะติดขนตาล่างด้วย
ตาหวาน ตาหวาน
กูเพิ่งเจอนี่แหละโจ๊กติดขนตาล่างมึงคิดว่ามึงเป็นพระเอกไงนาย
ต้องแต่งตัวให้มันสกุลนุนชาติเข้าหัวหน้าคณะเขาหน่อย
ออกฉากแรกนี่
ถ้ามึงจะมีสกุลนุนชาติมึงต้องไปจัดฟันก่อนไม่ใช่ไปเล็บตีนแบบนี้
จะให้มันไปดัดฟันให้มันดัดสันดานก่อนดีกว่าไหมพี่ต้ม
อาจจะบอกนะคะที่วันนี้ที่ได้มาสนุกสนานขอเวลานิด
ได้
ได้เลยได้เลย
ที่วันนี้ที่มาสนุกสนานด้วยนะคะคือหนึ่ง ทำรายการอยู่กับนายอยู่ workpoint นะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็แนกโน่เนี่ยคือก็เคยเล่นละครด้วยกันนะคะแล้วก็ส้มเนี่ยทำช่อง YouTube ของตัวเองนะคะชื่อช่อง
ฝากเลย
ใช่
ส้มเช้งสามช่าถ้าใครจะดู EP นี้นะคะก็เข้าไปที่ส้มเช้งสามช่านะคะ YouTube เปิด YouTube เป็นไหมคะ
เป็น
เป็นเนาะเป็นเนาะอุ้ยเก่งอ่ะกูเพิ่งเปิดเป็นเมื่อวาน
พี่ ครับ
กูเพิ่งเปิดเป็นเมื่อวานจริงๆฝากด้วยค่ะ
ขอฝากด้วยนะครับพี่สาวที่พวกเรารักกันนะครับผม
ฝากด้วยนะครับช่อง
ฝากห้อง
ในฐานะที่พวกผมก็เป็นน้องและพี่นายก็เป็นผัวเขานะครับผมก็
ใช่ค่ะ
ขอ
ยัง
ฮะ
เราได้กันเฉพาะภายในยังไม่ได้ภายนอก
ยัง ใช่
อย่าพูดบ่อยไอ้หนงเขาเหม็นอยู่ ใช่
กูเล่นเยอะพี่โหน่งเขาเป็นกูเล่น
ฝากไว้ด้วยนะครับแฟนคลับสองเทพบุตรที่รักนะครับรักสองเทพบุตรที่รักขอให้รักพี่ส้มด้วยแล้วก็
พี่สาวด้วยนะ
ครับผม
สับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ 3-4 ฉากกำลังได้เหงื่อเลยก็เดี๋ยวขอบคุณน้องๆขอบคุณคนที่เรายืมชุดเขาน้องออกไปแล้วขอบคุณพระเอกนะคะขอบคุณน้องโน่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมีโอกาสมาสนุกใหม่นะครับ
ยินดีต้อนรับพี่สาวคนสวยของผมครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณพระเอกครับพระเอกตาหวาน
ขอบคุณครับพี่ส้มครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนายครับ ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณนางเอกคนนี้คือให้ยืมเครื่องเพชรทุกอย่าง นางเอกคนนี้ยืมเครื่องเพชรนางเอกอีกคนให้ยืมชุดตรงนี้เจออาจารย์ประสิทธิ์สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เห็นมีสร้อยสวยๆสร้อยยาวเมื่อกี้นั่นคืออันนี้เขาไปใส่กับอะไรคะอาจารย์อันนี้ค่ะ อ๋อทำมิลิเกได้ไหมคะ เท่ๆเนาะได้มาแล้วหนึ่งชุดได้ตุ้มหูตุ้มหูเนี่ยอาจารย์ประสิทธิ์ให้มาสร้อยคอที่แม่ซื้อค่ะ EP นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สนุกสนานกับลิเกคณะสองเทพบุตรสุดที่รัก จริงๆลิเกเนี่ยมันมีอีกหลายคณะเลยที่แม่สนิทนะคะ มีคณะกุ้งมีคณะชายา แล้วก็อีกหลาย ๆ คณะนะคะ ถ้ามีโอกาสจะกลับมาเล่นใหม่นะคะ ฝากกดติดตามด้วย
แล้วก็อยากฝากให้ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้นะคะ หันมาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยการเล่นลิเกอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เชยทุกคนอยากให้ทุกคนลองมาดูมันสนุก
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะลิเกคณะนี้นะคะ ก็จะเป็นพระเอกวัยรุ่นนะคะ และที่สำคัญคือส้มมีความรู้สึกหล่อด้วย
หล่อด้วยค่ะ
ส้มมีความรู้สึกค่ะ คือส้มเกิดขึ้นมาได้เนี่ย และมีอาชีพติดตัวหนึ่งในอาชีพที่ เลี้ยงดูมาได้นะคะ ก็อาชีพลิเกนี่เลยค่ะ ที่ว่า เลี้ยงลูกมา ตอนนั้นหยกก็เข้าจะ4 ขวบแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องส้มเช้งสามช่าด้วยนะคะ
ใครอยากเห็นหยกเล่นลิเกบอกแล้วกันนะคะ
ไม่เล่นไม่เล่น สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ